แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ พวกเรานะฮะ Together Next กับ Together Balance นะครับพามานะครับไหว้พระทั้งหมด 9 วัดนะครับ วันนี้วัดแรกที่เรามานะครับ นั่นก็คือวัดนี่เลยครับ
วัด ระฆังโฆ
Golden Bell นะฮะ
สิตาราม
โดยวันนี้นะครับเราก็จะมีนะครับแขกรับเชิญพิเศษนะฮะนั่นก็คือ
วัดระฆังโฆสิตาราม วร
เป็นไกด์นะฮะ
วรวิหาร
ไกด์นะครับไกด์ทั้ง 9 วัดนะครับ นั่นคือ เรียกว่าเป็นไกด์ก้อนั่นเองนะฮะโอเคแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดระฆังโฆสิตารามนะคะวรวิหาร หรือว่ามหาวรมหาวิหาร
มีประวัติไหมฮะประวัติเล็กน้อย
วรมหาวิหารนะครับ วัดนี้ที่สำคัญก็คือมีบุคคลผู้สำคัญก็คือเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ ถ้าเรานึกไม่ออกว่าเป็นใครก็คือเป็นพระในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งเป็นถ้าเรานึกไม่ออกเนอะว่าท่านมีอะไรยังไงก็คือบทชินบัญชรก็คือของสมเด็จพุทธาจารย์โตนั่นเองนะครับ
โอเคนะครับ ก็นะครับ นอกจากไกด์ภาษาไทยแล้วนะครับ เราจะมีไกด์ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
เฮ้ยไม่ได้
อันนี้ครับก็เป็นคนนอนนะสารนะครับ
สวัสดีค่ะ Good morning everyone.
อะไรนะ
Today
อะไรนะ
we will go to pray at the temple for nine temple today, and the first place we are in วัดระฆังทองโฆสิตาราม หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ
Golden Bell
Golden Bell ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะ เราก็จะมาชมแล้วก็มาดูบรรยากาศกันเนาะว่าในวัดนะคะมีอะไรกันบ้างเนาะค่ะ
โอเคนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับครับพบกับผู้ที่เดินทางมาไกลที่สุดเลยนะครับ เป็นคนที่เคยมาแล้วนะครับไหว้พระเก้าวัดนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขาดีกว่าว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปมากขนาดไหนนะครับ หลังจากที่ไหว้พระไป9วัดปีที่แล้วนะครับ พบกับนะครับโค้ชมินเลยฮะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมันเสย โอเค กล้องต้องดีนะคะ ก็มาเมื่อ 2 ปีก่อน ปีล่าสุดนี้ไม่ได้มาเนาะ ก็เพราะว่ามันติดโควิด แต่ว่าการไหว้พระไม่ได้ทำให้มินเปลี่ยนนะคะ การกินรีบอร์นทำให้มินเปลี่ยนมาก สวยขึ้นนะคะ ก็ดูดีนะคะ แต่สิ่งที่เราได้เนี่ยจากการมาไหว้พระคือสายสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าเรามาในทีมทั้งหมดเลยที่มีเพิ่มจำนวนที่เพิ่มขึ้น เรียกว่าแทบไม่มีคนหายไปเลยดีกว่า เพราะว่าเราเห็นหน้าเดิมๆแต่มีหน้าใหม่ที่เพิ่มมานะคะ ก็ทำให้เราอะอยู่ในสังคมที่ดี พากันไปในสิ่งที่ดีนะ แล้วการไหว้พระเนี่ยมันทำให้เราแบบตั้งมั่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ในช่วงเวลาสั้นๆ มันก็นำพา
รอบหน้านี่ใครยังไม่มานี่ต้องมาให้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่เลย ก็ชวนเพื่อนมานะคะ คราวหน้ามากันเป็น double นะคะ มาไหว้พระกันค่ะ
โอเคนะครับ ก็ขอบคุณคุณมินมากเลยนะฮะ
สวยเพราะ เข้าวัด
เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยมาก <laughs>
สวยพอเข้าวัด นี่
ไหว้พระนะครับในโบสถ์นะวัดระฆังนะครับ ก็เป็นจุดที่เราเองเนี่ยนะครับ สามารถที่จะมาขอพรได้เลยนะครับ ก็ เป็นวัดระฆังนะครับที่เรา ทำการนะครับสักการะบูชานะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปวัดต่อไปนะครับ เป็นวัดที่2นะครับ เราเดินทางกันไปครับ โดยรถ ตุ๊กๆนะฮะตุ๊กๆใช่เดินไปวัด
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก ไปสำล้อนะคะแต่ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ว่าไปวัดไหน
วัดไหนนะครับเมื่อกี้มีคอนเทนต์หนึ่ง
เพราะว่ามันเป็นรูทใหม่
เขาบอกว่า มาวัดเนี่ย เราอะครับมาวัดกันอยู่แล้ว
ใช่มาวัดกันอยู่แล้ว
ไปวัดกัลยาณมิตรกันค่ะวัดที่สอง
อ๋อวัดอะไรนะวัดอะไรนะ
วัดกัลยาณมิตรจะได้มีมิตรเยอะๆ
วัดกัลยาณมิตรค่ะ วัดที่สอง
นะครับ นำโดยเจ๊เขียวนะครับวันนี้
วันนี้นะคะเราจะมาทดสอบสมรรถภาพของร่างกายกันนะคะว่าเราแข็งแรงไหมนะคะเพราะว่าจะเป็นรูทของการเดินที่อยู่รอบวงในนะคะ
น้องกรีน
วงในนะแล้วก็คือไม่ได้เป็นวัดที่เลาะอยู่ตามริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะระวังสายกล้อง
เดี๋ยวเจอกันครับ
ใช่มันไกลมาก
ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะไปวัดกัลยานะครับนี่ดู
เดินได้ประมาณครึ่งชั่วโมง 20นาที 20 นาที
สมาชิกนะฮะ
เอามีแท็กซี่ใหม่คันนึงเอาไงดีอะเรา
อันนี้คือการยืนรอแท็กซี่และรถตุ๊กๆนะครับ
นี่ฮุนไดรถพ่อรถพ่อ
วัดกัลยาเนี่ยประมาณ 3
มีแท็กซี่มาคันหนึ่งนะครับใครไป
ใครไปแท็กซี่คะ
กิโลนะครับต่อจากนี้นะครับโอเคครับ
มีใครไปแท็กซี่ไหมคะพี่แม่เหมารถคัน
เราไป วันนี้เราก็
เราจริงๆเราต้องไปยืนต่อที่ป้ายหน้าวัดนะพี่
วัดที่ 2 นะครับก็คือวัด
วัดกัลยาณมิตร
กัลยาณมิตรนะฮะ
อันนี้ไง
นี่
อันนี้มันโรงเรียนอะ
โอ้โห บอกเลยว่า
ต่อไป
จะได้เดี๋ยว
หลังจากนี้เราจะมีกัลยาณมิตรที่เยอะมากๆแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ
เจอแต่คนดี
พบเจอแต่คนดี
เราจะเจอแต่คนดีแล้วก็คนสวยๆ
สวยๆดีๆรวยๆนะครับ
ใช่ ใช่
ก็นะครับวันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาทำบุญ9วัดนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลตั้งแต่ ต้นปีเลยทีเดียวนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในวัดกัน ก็นะครับทำบุญนะฮะกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือไหว้พระนะครับ บอกว่านะฮะ คนที่มาทำบุญที่นี่นะครับ ก็จะมี กัลยาณมิตรที่ดีนะครับ มีเพื่อนนะครับ เข้ามาเพื่อนฝูงเข้ามานะครับ ก็จะนำพาสิ่งดีๆมาพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะครับ ของโบสถ์นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สวยงามขนาดไหนครับตามไปดูกันนะครับ นี่จะเป็นนะครับด้านในนะครับ เราไหว้พระกันนะครับ
น้ำมนต์ที่วัดเนี่ยดีมากเลย ต้องเอาน้ำมนต์เนี่ยที่เป็นรูปน้ำเต้าอ่ะไปอาบน้ำ คือเมื่อก่อนเนี่ยเอาไปเนี่ยเอาไปอาบประจำเลย แล้ววิธีการอาบไม่ได้อาบทั้งหมดนั่นนะแบ่งอาบ แบ่งเป็นใส่สมมติว่าเราอาบน้ำใช่ปะ เราก็แบ่งใส่เป็นแก้วแก้วอ่ะ ประมาณนั้น ได้อาบได้หลายรอบ อยู่ในนู้นเลยอะพี่เข้าไปแล้วก็
ล้างจานด้วย
มียันด้วย มียันหลวงพ่อโตอ่ะอยู่ข้างๆยันอ่ะที่เขาไอ้นั่นไว้อ่ะ
ยันจานอ่ะ
อยู่ฝั่งนู้นเลยขาเข้าเลย พี่ยังทันอยู่ถ้าพี่จะเอานะครับ เดี๋ยวเราจะออกทางประตูนี้นะเราลง
ไปวัดที่3นะครับ ก็คือวัดอรุณนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดิน ข้างๆเป็น ทางเล็กๆไปนะข้างๆวัดตรงไปอย่างเดียวเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้
วัดอรุณวัดเจดีย์เจดีย์เจดีย์
ใช่ไหมที่แบบมี
ถ่าย vlogger นะฮะต้องเดินถ่ายนะครับแบบนี้ เรามีช่างภาพส่วนตัวนะครับเป็นไกด์ด้วยนะครับนี่ช่างภาพสุดหล่อของเรานะฮะ เมื่อก่อนทำอาชีพไกด์นะตอนนี้เป็นอาชีพ Legacy Full Time นะ ตอนนี้เรากำลังไปวัดอรุณนะครับ ก็เดิน
ใช่แล้ว นั่นไง
ข้ามสะพานอนุทิน
เขาเรียกว่าพระปรางใช่ไหมพระปรางวัดอรุณใช่ไหม
นะครับ โอเคตอนนี้นะครับ เรามาถึงวัดอรุณแล้วนะครับนี่เห็นไหมนะฮะ บอกเลยนะครับว่า วัดนี้เป็นวัดที่3นะฮะเดี๋ยวแล้วเนี่ยนะครับเรา ถูกต้อง <laughs> เราถึงวัดอรุณแล้วนะครับก็เป็นวัดที่3นะครับที่เราเองเนี่ยนะ ที่เราเองเนี่ยนะครับมา ไหว้นะครับเป็นนมัสการนะครับที่วัดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกัน พามาดูบรรยากาศนะครับ นะครับ แนะนำหน่อยครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดอรุณราชวรา วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะครับ ข้างหลังนี้นะครับก็คือ พระปรางวัดอรุณนะครับ มีความสูง 67 เมตรนะครับ ด้านบนมีตรีศูลแล้วก็มี พระอินทร์นะครับ ทรงเขาเรียกว่าทรง ช้างเอราวัณ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นโบสถ์เก่านะครับ เป็นโบสถ์น้อย ส่วนด้านนี้เป็นวิหารน้อย ข้างในมีตั่งหรือว่าที่บรรทมของพระเจ้าตากสินนะครับ ที่คนเขาชอบมาลอดแล้วก็ขอพรกันนะครับ ส่วนฝั่งนู้นวัด
ด้านนี้
ยักษ์วัดแจ้งจะอยู่ตรงหน้าโบสถ์ด้านนู้นนะครับ
พระเจ้าตาก
เดี๋ยวก่อนเนี่ยมันอันนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ของอะไรอ่ะ
อะไรนะที่เขาขี่ควายอะอะไรนะ
เรากำลัง เดินเข้าไปถ่ายรูปในวัดนะครับแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับเราก็ ทำการสักการะบูชานะครับเข้าไปในด้านในของ พระอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เดินไปที่ท่าน้ำนะครับเพื่อที่จะไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่า
ไอ้เปิดแมสด้วย
ข้างหลังบอกไม่คล้อง
มีแมสไหม
กล้องมือถือครับ
แมสนะครับ
เปิดแมสนะครับ
1 2อีกรูปหนึ่งนะครับ เห็นห้าไหมฮะ1 2
โอเคครับพวกเรา นี่ มันจะให้เด็กไปดู
ครับก็เหมือนกับเราอยู่ที่คาเฟ่กลางวัดอรุณนะฮะ อันนี้ก็เราก็จะเห็นนะฮะวิว อยู่กับ โค้ชแพทเนี่ยโค้ชแพทนะฮะ
จะบอกว่าเราก็จะมาพักกันที่วัดอรุณนะคะแล้วก็
คาเฟ่วัดอรุณ ไม่ใช่ พักอะไร
พัก
พักเหนื่อย
พักที่ร้านพักเหนื่อยนะคะ ที่ร้านกาแฟนะคะ
น้ำไอ้เนี่ย โซดาก็น่ากิน
โอเคนะครับ เดี๋ยวก็พักรับประทานอาหารนะฮะ
แต่ก็ถ่ายรูปให้อยู่
นี่เรามีเมนูนะครับที่แนะนำนะครับเป็น
ไม่ได้เอาผ้าเปียก
แฟตนะฮะ อันนี้ถามว่ากินได้ไหมนะครับวันนี้เราก็
ของหนูเอาอัลมอนด์ของพี่สโต๊ะ
เอะ อะเหมือนใช้พลังงานนะครับแต่ว่าเราก็230แคลนะครับน้ำตาล 18 นะครับไขมัน15แล้วก็โซเดียม30 นะครับเราเอะอะเหมือนใช้พลังงานนะครับแต่จริงๆแล้วเราก็
ตะกร้อพี่จับไอติมแล้วพี่รีบมาก พี่รีบกินไอติม
คือแค่เดินไปนิดหน่อยนะฮะ
เราใช้พลังงาน กินไอติมแม็ก
เดี๋ยวเราเติมพลังก่อนเดี๋ยวไปกันต่อ
มันต้องสเต็ก
นะ
เป็นหินจีนๆอย่างเงี้ยที่มันไม่มี
มันแค่ของถามกินเดียวเอง
สีอ่ะ มันคือหินอัดเขา มันมีเยอะเพราะว่าช่วงที่ทำ
หินอัดขาว
อัดเขา
อัดเขา
อับเขา
อับเขาเงี้ย
เพราะว่า
อัดเขาอัดเขา
ช่วงที่ทำธุรกิจกับจีนเนี่ย ตอนไปเราขนของไปตอนกลับรถเรือมันเบาเพราะว่าเราขนผ้าไหมหรืออะไรเบาๆกลับมาเขาก็เลยเอาหินพวกนี้ถ่วงไม่ให้เรือมันเบา
อ๋อ
เขาก็เลยเรียกว่าหินอับเฉา
เหมือนไม่ให้มัน มีเรือเปล่าไปใช่ไหมฮะ
ไม่เชิงเรือเปล่าแต่เราไปเอางาช้างเอาข้าวไปแต่ขากลับเราเอาผ้าไหมเอาอะไรเบาๆเอากล้องมือถือนะครับ
ถ่วง ครับพี่เล็ก ครับพี่เล็กน่าจะพอดี
เอาต้องมือถือนะครับ
ครับ 1 2ลืมนะครับ1 2
โอเคไปเราข้ามฝั่งไปวัด
นี่งงอะไรลูกงงอะไรงง
นี่กำลังขึ้นเรือนะฮะต้องเป็นวิดีโอนะเนี่ยวิดีโอ
เราแซงให้คนอื่นเขา เดี๋ยวค่อยไปใส่เราถ่ายวิดีโออย่างเดียว
นั่งเรือนะครับข้ามฝั่งจากวัดอรุณนะครับมาวัดที่4นะฮะ วัดอะไรนะครับพี่
วัดโพครับ
วัดโพนะครับก็อยู่ข้างหน้านะครับข้ามฝั่งมาแล้วก็ถึง
ที่นี่มันจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องของการนวดด้วยนะ คือที่หมอนี่มาจากที่นี่
ใช่ใช่
ด้านหลังก็จะมีเกี่ยวกับ ฤาษีดัดตนอยู่ด้านหลังด้วยนะที่เป็นผ้า
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับประวัติของวัดโพกัน นะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินไปที่ วัดโพนะครับ ในระหว่างทางเนี่ยก็จะเป็นสถาปัตยกรรมนะฮะสถาปัตยกรรม
วัดแจ้งไม่ใช่สิวัดโพวัดโพ
โบราณ วัดโพ ข้างในวัดโพนะครับก็จะมีสถาบันการนวด สอนนวด เพราะว่านวดวัดโพเนี่ยเป็น
ใช่
ที่แบบ เขาเรียกว่า ต้นตำรับเลยนะครับเนี่ยวัดโพไทยมัสซาจนะครับ คือ ผลิตที่ที่ผลิตนะครับ คนที่มีวิชาทางด้านการนวดแก้อาการคลายเส้นหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ส่งไปทั่วโลกเลยต้องมีใบ cer พูดง่ายๆ ฝรั่งรู้จักอะถ้าแบบมีใบ cer ตัวนี้ไป เบลเยียมเนเธอร์แลนด์阿拉สก้า นะครับบอกเลยว่าครบถ้วนจริง นะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในเข้ามาอยู่ในวัดนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมสถานที่นะครับ ว่าแต่ละมุมนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมที่ เราเองเนี่ยนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็ควรจะเข้ามานะครับ ไม่ควรพลาดเลยทีเดียว <laughs> พาดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในที่เป็นพระนอนนะครับ เข้าไปดูข้างในนะครับ ก็คือ จะเป็น ภาพที่สวยงามมากๆนะครับ เรียกว่านะฮะ นี่จะเป็นภาพของ พระนอนนะครับ วัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่ มีประวัติความเป็นมานะครับ ที่ สวยงามมากๆนะครับ ยังไงเนี่ยนะครับ เราก็ มากราบสักการะบูชากันได้นะครับ แล้วอยู่ด้านท้ายนะครับ ด้านบนนู้นนะฮะ เราไปข้างนอกกัน นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ใน ของวัดพระแก้วนะครับ บอกเลยนะครับว่า ฟินมากนะครับ ก็คืออากาศบรรยากาศดีมากนะครับ ไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยๆนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย คนจะเยอะมากๆนะครับ ถ้าเราเองเนี่ย ไม่ได้ เอาง่ายคือถ้าเราเปิดประเทศนี่คนจะเยอะมากเลยนะครับ
ข้าวเหนียวไม่ได้
โอเคครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ใน ของวัดพระแก้วนะครับ บอกเลยนะครับว่า ฟินมากนะครับ ก็คืออากาศบรรยากาศดีมากนะครับ ไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยๆนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย คนจะเยอะมากๆนะครับ ถ้าเราเองเนี่ย ไม่ได้ เอาง่ายคือถ้าเราเปิดประเทศนี่คนจะเยอะมากเลยนะครับ
ข้าวเหนียวไม่ได้
โอเคครับ โอเคเราก็มาถึงวัดสุทัศน์แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มาสักการะบูชานะครับ
แล้วพอ
พระพุท ธรูปนะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมืองเราด้านหลังก็จะเป็นเสาชิงช้านะครับ อันนี้โอเค ตอนนี้เรามาถึงนะครับวัดสระเกศแล้วนะครับ แล้วก็เนื่องจากวันนี้เองเนี่ยเป็นวันพระใหญ่นะครับ ก็พระก็เริ่มที่จะสวดแล้วนะครับตั้งแต่บ่าย 3 โมง โอเคนะครับไหว้วิหารหลวงพ่อดำนะครับ อยู่หน้าภูเขาทองนะครับ
ไป เคยนะ ตอนนั้นจอดรถตรงไหนไว้ เราจอดตรงกทม1ใช่ป่ะเดินไปนู่น
ใช่ ไปข้างหน้าตรงสนามหลวงอ่ะ ตอนนี้นะครับก็อยู่บนรถตู้นะครับไป
นี่อยากให้ออกไปอ่ะ
เลขที่เราคิดว่าเราซื้อ
บวร
เดี๋ยวบอกให้ต้องเอาของตลาดไหม
ไปวัดบวรนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามของบางลำพูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปวัดบวรกันนะครับ ไปไหว้พระนะครับ อันนี้ก็เป็นวัดที่8แล้วนะฮะ เราก็จะคอมพลีทนะครับไหว้พระทั้งหมด9วัดนะตอนนี้
วัดบวรมีข้างหลังเป็น
นี่เราก็มาที่วัดนี้ครับบวรนิเวศวิหารนะฮะเป็นวัดที่เท่าไหร่ละ
แปด
มองร้านของกินนี่ไหมครับ มาที่8แล้วนะครับ เราก็มาถึงครับวัดชนะสงครามนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่9ของเราในวันนี้นะครับ เพราะว่าบอกเลยนะครับว่าเป็นวัดสุดท้ายนะครับ ที่ เราเองเนี่ยนะครับ จะมาจบที่วัดนี้นะครับ ก็คือวัดชนะสงครามนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบเข้าไป ไหว้นะครับสักการะบูชาก่อนเพราะว่าวันนี้วันพระใหญ่นะครับ ก็จะมี กิจกรรมทางสงฆ์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาถึงนะครับ วัดนี้วัดสุดท้ายนะครับ ก็เป็นวัดชนะสงครามนะครับ บอกเลยว่า เป็นวัดที่9นะครับ ก็คือวัดปิดจบนะฮะหรือว่าวัด ปิดท้ายนะครับ ในทริปนี้นะครับ วัดชนะสงครามนะครับ ทุกๆ อุปสรรค
status จะพูดว่า
ทุกๆ status ทุกๆสงครามที่เข้ามาเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ไม่ถูก
ในทางด้านภายในจิตใจก็ดี หรือว่าสงครามจากภายนอกก็ดีนะครับ เราเองเนี่ยนะครับ สามารถเอาชนะได้นะครับ ด้วย
นะทุกคนนะตอนนี้น้องเริ่มตัวต่อไป
ที่นะฮะเราเองเนี่ยนะครับมีจิตใจที่มั่นคงแล้วก็ตั้งมั่นนะครับ โอเคนะครับ วันนี้สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเจอกันครับคลิปนี้
ก็วันนี้เป็นวันที่อะไร 17ก็จริงๆกิจกรรมเนี้ยก็ทำมาทุกๆปี กิจกรรมนี้ก็สร้างเสริมมงคลนะโดยส่วนตัวก็คือเป็นคนที่เชื่อ ถามว่าสายมูไหมไม่ถึงกับขนาดมูแบบจ๋านะแต่ชอบอะไรที่ทำที่เป็นมงคลแบบเนี้ยแล้วรู้สึกว่าทำแล้วขึ้น ถ้าโดยส่วนตัวคือถ้าเป็นเรื่องของดวงใช่ไหม คุยกับอาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่าปีนี้ดวงผมจะขึ้นสูงมาก นี่ไฟแดงที่ฝ่ามือนี่แบบ ขึ้นชัดมากเลย ปีนี้ ไม่ใช่แล้วนะ
คนนี้เมจิกแบ็ค
อันนั้นทูบกับเขาหวานเมื่อกี้ที่วัด
ปาดเลย
ทูบวัดที่แล้ว
ปาดปาด
ทีนี้คือ พอมันเป็นมงคลอ่ะเหมือนกับ คือผมเชื่อเรื่องของคนที่มันผูกดวงด้วยกันอ่ะ ถ้าดวงดีเหมือนกัน มันก็จะดึงกันไปสู่ความสำเร็จเราจำตอน Big D2B ได้ปะโอ้โหนานมากเลยพูดถึง Big D2B ที่เขามาสวดมนต์แล้วก็ให้อาการดีขึ้นอ่ะนั่นเหมือนว่า คือพลังอ่ะ วันนี้ก็เรา20กว่าคน ที่มา ไหว้พระก็เชื่อว่าเป็นมงคลแหละแต่มงคลเนี่ยไม่ได้เรื่องของธุรกิจอย่างเดียวนะ เชื่อว่าเป็นมงคลชีวิตด้วยทำอะไรก็ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปด้วยกันเราคือครอบครัวเดียวกันนะครับสาธุ ครับก็เดี๋ยวที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะก็แยกย้ายเดินทางก็กลับให้ปลอดภัย นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็
แล้วเราก็มาถึงนะครับที่จอดรถวัดระฆังนะครับ mission complete นะวันนี้สำหรับ 9 วัด เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
Complete อิ่มมากเลยค่ะตอนนี้
อิ่มมากเลยนะ
อิ่มบุญ
อิ่มตัวแตกเลยค่ะเพราะว่าทำบุญ
เราจะข้ามไหมคะจะข้ามไหมคะ
ไปครับ แล้วก็ขึ้นรถกลับบ้านกันนะครับแยกย้ายโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะ